เห็นพระกราบพระครั้งใด น้อมใจตามไปเช่นว่า เสียงแหลมนั้นคือปัญญา ทุกมาดับได้ทันที หูยานคือความหนักแน่น ไม่แล่นรับเสียงเหลวรี่ ใครว่าใครด่าท้าตี ไม่มีโมโหวู่วาม ตามองต่ำคือมีสติ ไม่ดำริในสิ่งทั้งสาม คือการดำริในกาม พยาบาทและการเบียดเบียน เห็นพระกราบพระทุกครั้ง ระวังอย่ากราบให้เพี้ยน พระพักยิ้มแย้มไม่เปลี่ยน เพราะใจโล่งเตียนเบิกบาน นิ้วมือสั้นยาวเท่ากัน สิ่งนั้นคือรักแผ่ซ่าน เมตตากรุณาตลอดกาล สงสารสรรพสัตว์เสมอกัน กราบองค์พุทธรูปครั้งใด ตั้งใจดำรงคงมั่น น้อมนำคุณธรรมอนันต์ เหล่านั้นมาไว้ในตน อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนวัฏยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันทมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อาการิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนวัฏทายังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุครา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกาสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนวัฏทายังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป สเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านได้สุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราภุชา ที่เกิดเป็นอันทชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ ตั้งใจรับพรกันนะโยมนะ ให้มีศีลมีพรประจำจิตประจำใจไว้ อะไรที่มันหนักๆเดี๋ยวมันก็เบาๆเพราะก่อนที่มันจะหนักมันก็เคยเบามาก่อน แต่จริงๆแล้วชีวิตมนุษย์ไม่มีสุขนะโยม ชีวิต มีแต่ทุกข์แต่เพียงฝ่ายเดียว ทุกข์ทั้งนั้น หลายคนที่เห็นทุกข์มากๆจนรู้สึกว่า น่าเริ่ม จะเข้าใจว่าชีวิตนี้มีแต่ทุกข์ จะกล่าวว่าสุขอย่างไร ยังหาไม่เจอว่าสุขตรงไหน มีแต่ทุกข์ล้วนๆ ที่ต้องแก้ปัญหาในแต่ละวัน ก็ล้วนแต่แก้ความทุกข์ล้วนๆ และความทุกข์เหล่านั้น มันก็มีมาเพราะการเกิดนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถึงโทษภัยในสังสารวัฏอันเนื่องมาจากความเกิด เมื่อมีเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีตายและกว่าจะแก่จะเจ็บจะตายก็มีกระบวนการความทุกข์เยอะแยะเหลือเกิน แต่ก็ไม่ให้ท้อใจในความทุกข์ ให้พิจารณาเห็นความทุกข์ให้จิตเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายว่าจะต้องเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย จิตก็จะเกิดความปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่อจิตไม่ยึด ก็เป็นลักษณะของจิตที่ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดทางจิตบ่อยๆไม่เกิดโลภเกิดหลงเกิดโกรธบ่อยๆ จิตดวงนี้ก็เป็นสภาวะที่ไม่สร้างภพภูมิที่จะไปเกิดใหม่นั่นก็คือสู่พระนิพพาน ดังนั้น ชีวิตนี้มีแต่ทุกข์นะโยมทุกข์เยอะมากมาย ตั้งใจ รับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ไหว้พระนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ ไหนว่าพร้อมกันสิโยม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความทุกข์ทั้งหลายในใจ กำหนดตั้งสติรู้ กำหนดอยู่กับปัจจุบัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จะผ่านแบบดีหรือผ่านแบบร้าย สุดท้ายก็ผ่านไปทุกเรื่อง ขอตั้งใจ อาจไม่ต้องรู้อะไรในโลกนี้มาก เพียงแค่รู้ตัว รู้ตัว ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเท่าใด ความเบากายเบาใจก็เกิดขึ้นทันที ขอตั้งใจใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ สร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการรู้ตัว อาจไม่ต้องรู้เรื่องของใครมาก รู้ตัวของเรา ไม่โลภโกรธหลงเท่านั้นก็พอ สาธุ ค่ำคืนนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญ ตลอดราตรีนี้และทุกๆราตรีเบื้องหน้า เจริญพร